ไปยืนพุ่น เอาหว่านลงไปเนี่ย เออ
ออกไปจักหน่อยแหน่ เพราะเดี๋ยวมันสิหว่าน มันสิเกี่ยวแถวนี้ โอ้ย ฝนก็ย้อย
หว่านลงไปอีก
รัศมีในการหว่านแหนี่แม่เนาะ
ออกไปพุ่นแหม
เออ ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ เออ
ขนาดเม็ดใหญ่ๆ ยังไม่กินเบิดหรอก
เอาดิ หมดแล้วเนี่ย
หว่านตั๋ว เอาไปเลี้ยงตั๋ว บ่ได้ไปกินบักห่ามึง
เอาโลด เอามันกินนะครับ
หมดซื่อๆ แล้ว
บ่ว่ามันก็หมด
ไป ให้มันกินแน่
ไปหันบ่เหมือนสุดท้ายบ่ได้เด้อค่ะ
เงียบๆ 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 ปลาใหญ่สิหนี อุ้ย หลานฮ้องอีกแล้ว
ว่าไงคะ ไปยืนอยู่หม่องมดนะ
แม่ มีคนโทรมาหาพ่อ
พ่อคุยสาวอยู่ บอกเดี๋ยวพ่อโทรกลับ
มา
ระวังหมื่นนะ ระวังหมื่นนะ ไม่ใช่พันนะ หมื่นนะ โอ้
ผมปิดร้านแล้วครับ
ไปเร็วๆ เข้ารถเดี๋ยวไม่สบาย พรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียน
อ้าย ฝนก็ย้อยใส่หัว
บ่ใส่หมวก
ก็ตำ มันแบบว่าเต็มเขาเลย
ยา มันเต็มแล้ว เชื่อกูนี่
เอาขึ้นบ่ได้เลยนะเนี่ย
เออ มันเต็มแล้ว
ดินโลมบ่นี่เฮ้ย
ฮะ
ดินโลมบ่
ขี้ตมเหรอครับ
เออ นั่นแหละ เนี่ยมันเรียนของเขาก่อน
อันรอบนี้บ่ได้คือเจ๊งไงนะ กูสิบอกให้ รอบหน้าบ่มีโอกาส
หมดโอกาสแล้ว
ได้นะ เฝ้า เฝ้า
มันบ่ได้กินหัวอาหารเลย
น่าจะเอามาแล้ว
ก็นี่แหละคือข้อดีไง พอได้กินหัวอาหารสู้ได้เทื่อเดียวเลยอะ ติดบ่ล่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
มันไม่ต้องลุ้นหรอก ปลาโคตรเยอะเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี่ปลาโคตรเยอะ
โอเค
กูอยากได้ไปกินพร้อมละ อื้อหือ
สุดยอด
พอบ่ล่ะส่ำนี่
เอาโชว์
เฮ้ย พอบ่
โชว์หน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยว กูซูมก่อน โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่ปลาเลยอะ
เดี๋ยวมันจะตายก่อน
โชว์หน่อย
โชว์แล้ว โชว์แล้ว โชว์แล้ว
โชว์หน่อย บักไทยมันสิว่า
บ่ชวนกู
เป็นไงล่ะ ตะเพียนก็เอาไปปล่อยนะ
ปลานิลน้อย ปลานิลน้อย
ตะเพียนก็เอาไปปล่อยกันนั่นแหละ
ปล่อยได้หมด
มันไม่ถือหรอก
หนักบ่ล่ะ
หนัก
โอ้โห กูว่าแล้ว
ขึ้นไปก่อน
เฮ้ย คือเสียงตดเหรอวะ คือเสียงเกิบ หนักบ่อีพ่อ มึงอย่ารอ
น้ำมาไม่ได้
ขนาดสูตร
นี่นี่นี่ น้ำ เปิดก๊อกเลย เปิดก๊อก เปิดก๊อก เปิดก๊อก
สูตรแรกว่าได้มีเบ็ดมาพร้อมเนี่ย
โอ้โห ปลากูทำไมตัวใหญ่จังเลยวะ เจ้าของยังไม่ค่อยได้กินเลยเนี่ย ปลานิลก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ปลานิลได้ โอเค ตะเพียนก็เพียบ
โอ้ย ตัวนี้เอาออกเป็นปะเนี่ย
ส่ำนี่แหละ ไม่ปล่อยพอดีเลย คราวเดียวมันก็ออกลูกแล้ว
เอาเร็วๆ นะอีพ่อ ปลาข่อยสิตาย
เลี้ยงปลาหมู่นี่แหละ มันจะบ่เบิน คันน้ำบ่ลวดอะ